ต่อเอง
<laughs> งั้นแกต้องเอานี้ให้ฉัน
ของเธอนะนะ
เอาอันนี้ของฉันเหรอ
อุ้ยสีไม่ตรงใจละ
โอ้ เป็นหมอหลงมา เออเขียนว่าคุณแบงค์อะแต่ว่า เหมาะกับมอส
เดี๋ยวฉันดูแลต่อ
แกได้ของอะไรนะแกได้ทางคาวินคายแล้ว
นี่อ่ะฉันให้ฉันแลกกับเธอเธอใส่อะไร
ดีอ เธอให้อะไร มันคืออะไรอันเนี้ย
นี่ไม่ใช่
อุ้ยนึกว่าตอนแรกอันนี้
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรยังไม่เห็นเลย
ต่างหูต่างหู
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปเจาะหูแล้วเดี๋ยวจะให้คนละข้างกับเธออ่ะ
ไหนดูดิ
นี่
นี่ไซส์อะไรอ่ะ
ใช้ใหญ่เหมือนกัน
โหใส่ไม่ได้
XL
ใหญ่มาก
งั้นเธอไม่ต้องใส่เสื้อหรอกเธอเหมาะกับการใส่สร้อยใส่อะไรนู่น
งั้นอันนี้มาให้ฉันใช้ด้วยนะ
นะเดี๋ยวแบ่งให้ใช้
เดี๋ยวแบงค์ใช้อันนี้ของมอสด้วย สลับกันแลกกัน
ไปเจาะหูกันไหม
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ต่อเลยเหรอ
เจาะเลย เจาะเถอะ
ตื่นเต้น
แม่รอซื้อต่างหูให้เต็มเลยมีคนถามว่าเมื่อไหร่จะเจาะหูลูก
มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วย
อ่ะโทรมาแล้ว
อันไหนของมอสไหนของแบงค์
นี่อยู่แล้วฉัน
อันไหนมอสมอสแบงค์เหรอ อันนี้มอสนี่แบงค์ ใช่ไหมมอสแบงค์
มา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 
โอ้อันนี้จากที่ไหนอ่ะ
จาก
เขาเขียนว่าทูมอสแบงค์
China อ่านว่าอะไร
ชวนหูชูซูซู
From
เนี่ย
มาจากใครไม่รู้
China Mommy Thank you for China Mommy
Chinese mom
Chinese Mom เธอขยับตัวเข้ามาเลย
ไม่ อันนี้ก็ได้โอป้า
อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่เข้าใจอ่ะ What is that อุ้ยตื่นเต้น
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คัปป้าคัปป้าคืออะไรแดง
What อะไรอุ้ย หมอนเหรอ
ลวงกันไปเก็บ
คิตตี้ มันคือยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
คืออะไรอ่ะ อันนี้มอสด้วยนะทูมอสด้วยนะแบงค์
ลองคอเหรอ
อ๋อ มันคือหมอนรองคอในละที่หมอนรองละ
ไว้ที่รถ
ใช่หมอนรองหลังปะ
อ๋อแล้วอันนี้ก็ใส่เบาะเหรอมอส ใช่ปะไม่ใช่นี่
ไม่ใช่อันนี้เขาจะตัวปะ
ไม่ แป๊บนึงนะ
ปอกหมอนปอกหมอนปอกหมอน
ปอกหมอน แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่ลำพังเบาะรถอะเล็กอยู่แล้วเอานี้ไปใส่อีก <laughs> ลำพังเบาะรถเล็กอยู่แล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้ผ้าห่มอันนี้ผ้าห่ม
ใช่เหรอ
ใช่
ผ้าห่ม หมอนผ้าห่ม Thank you Chinese mommy อันนี้คือที่รองก้นแน่เลยอ่ะเธอเอาไปนั่ง
ไอ้ที่รองหลังนี่ไง
อ๋อเอออุ้ยเอาไปใช้รถเอาผ่าน
เอาไป
ใช่เลย
ใช้ไปเหอะแล้วก็ปาออก
ใช้
เอาไว้เก้าอี้นวดเราได้นะไปนั่งสบาย
ได้ ต่อไปเธอหันให้คนดูหน่อย
กล่องใหญ่มากเธอเก็บไว้ก่อน
อันนี้กล่องใหญ่มาก very big
เอา ใส่ไปก่อน นี่ใส่ถุงไปด้วยใส่ถุงไปด้วย
เธอจะใส่ต้องมัดใส่ตรงนี้
ถ้าไม่ใส่ถุงไม่แกะอันใหม่
เรื่องของแก
ถ้าไม่ใส่ถุงไม่แกะอันใหม่นี่ใส่ บอ เหมือนกันแต่เขียนชื่อให้แบงค์ด้วยก็ไม่รู้ว่าของแบงค์
โอ้ยใส่ไม่ได้หรอกค่อยใส่
ถ้าใส่ไม่ใส่ก็ไม่ได้แกะ
แล้วแต่ไม่แกะก็ไม่แกะ เธอมันใส่ยากเธอช่วยสิ
เอามานี่ ยัด แบบเบื่อมากคนขี้เกียจ
โอ้ย
พี่เบอร์ใส่ผ้าห่มโตโต้ ไปต่อไปต่อไปต่อ
อันนี้อะไรจดหมายเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไปขนส่ง
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมอนนะ
หมอนก็คือเอามาใช้
หมอน
หมอน
อุ้ย แฟนเดี๋ยวนะเงียบ
เฮ้ยอันนี้เอาของน่ารักน่ารักก่อน
ของ
เป็นของเล่น
เล่นมังกรจีนเห็นแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับมอสมาก
โอ้ย โอ้ยนี่สุขสันต์วันเกิดหมอสุดหล่อของเรา ขอให้สิ่งที่หวังจะเป็นจริงนะ ฉันชอบ mosbank มา2 ปีแล้ว และในช่วง2 ปีที่ผ่านมาฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นผู้คนชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆ วันข้างหน้าหวังว่าพวกคุณชีวิตเงียบสงบและสวยงาม มีคนบอกคุณเกี่ยว กับสิ่งที่น่าสนใจในโลก เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า มีคน อะไรอ่ะ มีคนเดินไปเป็นเพื่อนคุณ ฉากแห่งความเจริญรุ่งเรืองและคึกคัก จางหายไป และมีคนแก่ตัวลงด้วยคุณ เขียนภาษาไทยครั้งแรกไม่แน่ใจว่ามีเขียนผิดหรือไม่
สวยปะ
Look at this. Thank you. วันนี้ก่อน นี่คืออะไรอ่ะ
แบงค์เอาไปพร้อมกันนะ
อุ้ย
อุ้ย
บ้า อะไรขนาดนั้นอ่ะ
แม่ แม่
เธอก็มาเร็ว
แบงค์ เขามันคือตังหูแม่
เธอแล้วบอก อยู่แมรี่มีเร็ว
ขอลองใส่หน่อย เฮ้ยเอาขึ้นสิ
ตรงไหน อ๋อ นี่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 
เป็นน้ำยาอาบน้ำแน่นอน
ไม่น่าใช่ เฮ้ย แบบหน้าตาไม่คุ้นละ
ไม่เคยมีมาก่อนเลยเอานี้
ไม่เคยมาก่อนละ อุ้ย
ผ้าปูที่นอน
จริงป่ะ จริงด้วยแล้วเป็นภาพวินทิวลิป ผ้าปูที่นอนแล้วปากด้วยนะ ปากเป็นทิวลิปว่ะ
เป็นปีลึก
เฮ้ยเลิศเกิน
เปลี่ยนเลยวันนี้
อะไรนะ
เปลี่ยนเลยวันนี้
เอาไปเปลี่ยนที่บ้านเลยเหรอ อันนี้เดาได้น่าจะเป็นพัดแน่ๆ เพราะว่าเคยได้ feel นี้แล้ว
ขอข้างแป๊บนะ เดี๋ยวโทรศัพท์ฉันไปไหนอะ
อยู่เคาน์เตอร์
อยู่ทางขวาและชื่อแบงค์อยู่ทางซ้ายอ่านว่า MosBank No Bank Moss อ๋อ MosBank Forever มีตาประทับสองดวงในถุงแดงสลักชื่อภาษาจีนของ MosBank MosBank สามารถประทับตาที่เป็นตาของคุณบนหนังสือแต่งงานตามคำแนะนำ ก็คือต้องอันนี้ ต้องจิ้มอันเนี้ย ลงไปในตานี้
มันยังทำไม่ได้เธอ้
โอ
หาแกะไปเรื่อยมันก็เก็บไม่เป็นอีก
นี่ไง โอ้ เป็น feel แบบทะเบียนสมรสอะเธอ จึ้งเกิน
ทำไปเรื่อยอะ เอารูปไปด้วยเอารูปไปด้วยแบงค์
ไม่มันอ้วกอ่ะ โอ้ยจะอึกอ่ะ โอ้ยแป๊บนึงนะ
ซิกเบอร์มาแล้วซิกเบอร์มาแล้วซิกเบอร์มาแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวมา
ซิกเบอร์มาแล้ว
ไปกินนี่ก่อน RX
ซิกเบอร์มาแล้ว
กระเป๋าตรงไหนอ่ะ
ซิกเบอร์
พี่เฟิร์สมันต้องอีก2 เมตรหรือ4 เมตรอะ
ต้องแป้ง
เจอโต๊ะแป๊บนึง
ตั้งตัวข้างแป้งจ้า อันเนี้ยที่บอกว่าอร่อยอ่ะ
ยังไม่หมด มีอันนี้อีก
ทุกคนสิ่งที่
คืออะไรก็ไม่รู้
ถือไว้ถือไว้ สิ่งที่
เออแกะอันนี้ทำไม
จะกิน
มันเหม็น
ไม่เหม็นอร่อยที่มันกลิ่นแรงคือหม่าล่านู่น
โอ้ย ตาย ปวดหัวมีนี้อีก
แกกินส้มตำจะไม่บ่นเหม็นเลย นี่ อันนี้คือของกินนะ อันนี้คือของกินนะ
Happy birthday to
ว้าว
ก็ใครที่เขาเรียกว่าดูอยู่นะครับ ใครที่ซื้อ ticket งาน Birthday Party moslhong แล้วก็จะได้เจอกับ moslhong นะครับ มีโชว์มากมายรอที่จะให้ทุกคนมาชมอยู่
ไม่อยากขายเยอะเลยกลัวผิดหวัง
แป๊บนึงนะ ภาษาจีนอะไรนะ
生日快乐
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。เย้แต่ไม่เคยร้องแบบภาษาไทยเลยอะภาษาไทยต้องร้องอะไรอะสุขสันต์วันเกิดนะ เป็นสิ่งที่ฉันพอจะซื้อได้
เกิดมาเป็นมอสมันโคตรเศร้าอ่ะ
<laughs> เผื่อมันเป็นสิ่งที่ฉันลองซื้อได้ไงลองพูดมาสักห้าอย่างอะ
เกิดมาเป็นมอสโคตรเศร้าเลยอ่ะ
สมมติว่า ฟังนะห้าอย่างของที่มอสอยากได้ในปีเนี้ยมีอะไรบ้าง
อืม
อ่ะอย่างแรก
แบงค์
แบงกี้เหรอ
หมายถึงเรียกชื่อเฉย
อ๋อ อ่ะอย่างแรก
ของเหรอจริงๆไม่อยากได้อะไรเลยมี
เอาห้าอย่างให้ห้าอย่างอะไรก็ได้ที่เธอคิดว่าเออได้แล้วได้น่าจะได้ใช้แน่ๆอะ หนึ่ง
อะไรดีอ่ะคิดไม่ออกเลยของจุกจิกอ่ะ
ลิปสติกเหรอ
ลิปสติกใช้ของเธอเอา
เร็วอะห้า ที่ อันที่สามมาเร็ว มันมีอีกที่เธออยากได้ห้าอย่างใช้ห้าอย่างเลยอ่ะ
อย่าไปซื้อปากกาให้
อันที่สาม
เป็นแบรนด์ไหม
แล้วแต่ได้หมด
มันอมงวมเกินถ้าครบเลยดิ
เร็วอะไรก็ได้ แต่งตัวก็ได้หรือเป็นของใช้ที่ไว้ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้
เออสะกดแล้วสะกดหมดแล้วสะกดแล้วแต่งตัวก็ได้ละ
<laughs> เร็วอันที่สาม
อันนี้สามเหรอกางเกงเหรอ
กางเกงอะไร
ไม่รู้ไม่มีกางเกงก็ไม่อยากได้กางเกงอ่ะกางเกงซื้อเองได้
เอา เร็วจะซื้ออะไรล่ะ
เสื้ออ่ะ
อ่ะเสื้ออ่ะอันที่สี่
สร้อยอ่ะ
สี่สร้อยอันนี้ห้า
กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าอะไร เป็นแบบไหนกระเป๋า
เฮ้ย
ของแม่อะไร ของแม่อะไร
อะไร
ของแม่ที่แกชอบอ่ะ
อย่ามองนะแบงค์
ของแม่อะไร ยังไม่ได้ซื้อ ฉันไม่ได้ซื้อ แค่ขอชุดฉันหน่อยนะฉันต้องไปหาซื้อนะ โอ๊ย
อยู่ซื้ออะไรมา
ของแบรนด์อะไร เข็มขัดที่แกซื้อมาที่ ไอเนี่ย
เฟอร์กาโม่เหรอ
เออเฟอร์คาโม
อ่าเฟอร์กาโม่มีกระเป๋าด้วยเหรอ
นี้เอาที่แกเคยชี้ไงที่เป็นกระสะพายสวย
แล้วจำไม่ได้เลย ชอบหมด
ๆฉันเฉลยให้
อย่าเฉลยได้ไหม
ในห้าสิ่งที่เธอพูดมา ฉันมีหนึ่งอย่าง
รองเท้าแตะแน่นอน
ฉันมีหนึ่งอย่างแล้วก็ซื้อมาแล้ว
รองเท้าแตะฟิล่า
ฉันซื้อมาแล้ว
กระเป๋า
แต่ฉันจะยังไม่ให้เธอฉันจะให้เธอวัน
เสื้อสร้อย
ไม่บอก ไม่บอก
ทุกคนคิดว่าแบงค์ซื้อให้มอละ
ฉัน <laughs> ในห้าอย่างนี้มีถูกด้วย
ทุกคนบอกหน่อยดิ ว่าแบงค์ซื้ออะไรให้มอส
โอเค
ชอบเล่นถ่าย
ไปแล้ว
จะไม่ซื้อหรอกโกหก
ซื้อแล้วแล้วกลัวไม่อยู่ในห้า ไม่บอก อยู่ใน5ข้อนี้
แกให้อะไรฉันนะ
อะไรนะ
<laughs>
ไม่บอกไง
ทุกคนเห็นว่าโอ๊ยอีก10 นาทีก็วันเกิดผมแล้วอะแล้วแบงค์มาให้เค้กแล้วก็บอกว่าให้ของขวัญซื้อของขวัญให้ผมแล้วแต่เขาไม่บอกว่าของขวัญนั้นคืออะไร
ใช่เพราะว่าจะให้ของขวัญ
ฉันมั่นใจสร้อย
วันปาร์ตี้
เพราะสร้อยมันใส่ง่าย
วันปาร์ตี้จะให้เลยแล้วให้บนเวที อุ้ย อันนี้ spoil กันเลยปะ แค่นี้แหละพอแล้ว
แปลว่ามันต้องใหญ่แล้วเพราะว่าแบงค์ไม่ยอมให้ได้มันเล็ก
ไม่รู้ ไม่บอก
โค้กเหรอ
ไม่บอก
แบงค์ซื้ออะไรให้อ่ะ ทุกคนคิดว่าอะไรอ่ะ
งั้นใครที่ไปงาน Birthday Party ของมอสหลง จะได้เห็นว่าผมซื้ออะไรให้นะครับ
อุ้ยแต่วันเกิดแล้วฉันต้องรีบหาลูกโปรดผมด่วนเลย
โอ้จริงด้วยอ่ะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย see you บ๊ายบายครับ Good night thank you for gift
บ๊ายบายครับทำไมผมแย่จังวันนี้
and happy birthday to you บ๊ายบาย Good night.